น่าอิจฉา เธอคนนี้ถือพาสปอร์ตทรงพลัง3เล่ม ไปได้เกือบทั่วโลก ชีวิตดีดี สวยเก่ง ครบเครื่องอีกหนึ่งคนของวงการ ไอดอลสาวโซมี ล่าสุดได้แชร์เรื่องราวชวนน่าอิจฉาผ่านรายการ Radio Star ทาง MBC กับการได้ถือพาสปอร์ตทรงพลัง อันดับต้นๆถึง 3 เล่ม เธอเล่าว่าได้ถือพาสปอร์ตทั้งหมด 3 ประเทศก็คือเนเธอร์แลนด์ แคนาดา และเกาหลี ซึ่งก็ใช้สลับกันไปมา ถ้าไปยุโรปก็ใช้พาสปอร์ตเนเธอร์แลนด์ ถ้าไปอเมริกาแคนาดาก็ใช้พาสปอร์ตแคนาดา ถ้าไปเอเชียก็ใช้พาสปอร์ตเกาหลี ซึ่งเธอนั้นถือสัญชาติตามคุณพ่อก็คือเนเธอร์แลนด์กับแคนาดา ส่วนของคุณแม่ก็เกาหลีใต้ Somi หรือว่าจอห์นโซมีเป็นนักร้องสาวลูกครึ่งเกาหลี แคนาดาและดัตช์ มีชื่อภาษาอังกฤษก็คือเอนิกโซมีดูมา เกิดเมื่อ 9 มีนาคม ปี 2001 ที่ประเทศแคนาดา แล้วก็เติบโตที่เกาหลีใต้ โด่งดังจากการชนะอันดับหนึ่งจากรายการ Produce 101 Season 1 แล้วก็ได้เดบิวต์เป็นสมาชิกวง 101 ปัจจุบันก็เซ็นสัญญาร่วมงานกับค่าย The Black Label ซึ่งเป็นค่ายย่อยของ YG Entertainment แล้วก็เดบิวต์ในฐานะของศิลปินเดี่ยว